ข่าวด่วนครับทุกคนบอสโจดึงลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับร่วมฉากสายเลือดนักสู้เพลงใหม่เร็วๆนี้นะครับล่าสุดก็ทุกคนเมื่อคืนนี้หลายคนก็คงจะได้เห็นบรรยากาศไปแล้วครับสำหรับพ่อลูกคู่บุญนะครับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งครับเขาได้มีการเผยเบื้องหลังครับถ่ายทำ MV สายเลือดนักสู้ครับทุกคนซึ่งจะปล่อยนะครับในวันที่ 10 ที่จะถึงนี้นั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าลุคที่เราเห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับทุกคนน้องก็คือสวมชุดหมอลำแล้วก็แต่งหน้าเบาๆแบบนี้ครับทุกคนทำให้อุ้มอิ้มนะครับนึกถึงน้องเนี่ยกับบทเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับที่บอสโจยมนินเนี่ยได้มีการแต่งให้กับน้องนั่นเองครับทุกคนก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับน่ารักใสๆนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งครับหลายคนคงเฝ้ารอครับทุกคนสำหรับบทเพลงนี้แล้วก็คงเข้ากับชีวิตของใครหลายๆคนนะครับอ่ะเพลงสายเลือดนักสู้เข้ากับชีวิตใครบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเรียกได้ว่าทำให้คนที่เสียคุณพ่อไปเนี่ยหวนกลับมาคิดถึงคุณพ่ออีกหนึ่งครั้งครับทุกคนหลังจากได้ชมโชว์บอสโจยมนินนะครับแล้วก็รวมถึงอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองที่รู้สึกว่าอินกับเพลงนี้มากๆกันเลยทีเดียวครับทุกคนแล้วก็อินกับโชว์ของบอสโจมากๆเลยจนทำให้หลายคนเนี่ยอยากฟังในเวอร์ชั่นห้องอัดแล้วครับทุกคนเพลงนี้เพราะมากครับแล้วพ่อโจเนี่ยคือเข้าถึงอารมณ์สุดๆนะครับในโชว์นะทุกคนและที่สำคัญทุกคนตอนนี้นะครับ คลิปวิดีโอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ถ่ายกับพ่อโจเนี่ยก็คือพ่อโจบอกว่าวันที่ 10 นี้พ่อสิปล่อยเพลงสายเลือดนักสู้แล้วก็เดินหนีอุ๋งอิ๋งปล่อยให้อุ๋งอิ๋งงงตอนนี้กำลังจะทะลุล้านแล้วครับทุกคนตอนนี้ 900,000 วิวแล้วทุกคนเข้าไปชมเข้าไปแชร์กันเยอะๆนะครับที่แฟนเพจหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดครับทุกคนแค่เบื้องหลังเนี่ยก็ขนลุกแล้วนะครับทุกคนก็อยากจะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนใน MV อีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแน่นอนครับน้องเนี่ยเหมาะกับการได้แสดง MV เพลงนี้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าหนึ่งเลยน้องก็คือเป็นสายเลือดนักสู้ตัวจริงนะครับ พ่อโจเนี่ยก็คือต้นแบบของน้องเลยในการสู้ครับทุกคนอย่างที่บอกครับทุกคนไม่รู้เนาะว่าพ่อโจเนี่ยเอาเวลาที่ไหนนอนครับกับการทำงานในแต่ละครั้งครับทุกคนซึ่งเขาก็มีต้นแบบของเขานั่นก็คือคุณพ่อสงกรานต์นั่นเองครับที่ปลูกครับทุกคนที่สร้างครับทุกคนหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาครับและให้พ่อโจยมนินเนี่ยนะครับมาสานต่อนั่นเองครับทุกคนแล้วก็ถือว่าเป็นเลือดนักสู้ตัวจริงนะครับนำพาครับทุกคนวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาสู่ซอฟต์พาวเวอร์ได้ถึงขนาดนี้ครับทุกคนไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับสายเลือดนักสู้ตัวจริงสำหรับบอสโจยมนินนะครับทุกคนรวมถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยที่เป็นเพชรเม็ดงามแล้วก็เม็ดที่เปล่งประกายสุดๆครับทุกคนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพ่อโจปั้นมากับมือครับทุกคนนี่แหละครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เหมือนมาสานต่อจากพ่อโจครับทุกคนในการสู้ในวงการนี้เหมือนกันครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าน้องเนี่ยโอ้โห ก็ทำทุกอย่างบนเส้นทางนี้บนสายงานนี้จริงๆนะครับตามคำที่พ่อโจเนี่ยนะครับเคยสอนน้องเอาไว้นั่นเองครับทุกคนและเมื่อคืนนี้โอ้โหอุ๋งอิ๋งมาลัยล้นคออีกเช่นเคยนะครับโอ้โหมาลัยเยอะมากเมื่อคืนนี้เดี๋ยวอิฟจะมาอ่านให้ฟังนะครับน้องก็ได้มีการเผยความรู้สึกนะครับผ่านสื่อโซเชียลนะครับบอกว่า ส่งงานจ้าขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะจ้าที่เอ็นดูฮักแพงหลาอยู่ตลอดขอบพระคุณที่บ่ทิมบ่ป๋าหลาขอบคุณนะครับที่อยู่สู้มานำกันกับหลาจนถึงทุกวันนี้ถ้าหลาไม่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC คอยดันหลาหลาก็คงจะไม่มาป่านนี้นะครับและก็ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของหลานะครับคือพ่อโจแม่นุชย่าสุภาพลุงอำนาจนะครับและบ้านสาวน้อยเด้อจ้าขอบคุณที่ฮักแพงหลาขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้าที่ฮักแพงและเอ็นดูหลามาโดยตลอดนะครับฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้านะครับทุกคนอ่ะเมื่อวานนี้มาลัยจากปู่พักครับทุกคนก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม่หน่อยก็ทำให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับขอบพระคุณแม่หน่อยไปด้วยนะครับน้องก็ขอบคุณนะครับไปยังป้าต้อยนอร์เวย์นะครับปู่พักนะครับแล้วก็แม่ฮักบ้านไผ่นะครับพ่อแย้มทิฟฟานี่โชนะครับแล้วก็พ่อทวัชชัยครับแม่ปูชลบุรีนะครับแม่ฮักเยอรมันแม่นีนะครับแล้วก็แม่เบนธาดาครับทุกคนแล้วก็ FC สวิตนะครับแม่มนแม่หญิงสุดานะครับและสิ่งของมากมายที่มอบให้หลานะจ้าหลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนร่างกายแข็งแรงร่ำรวยนะจ้าฮักแพงหลาแบบนี้ไปโดนๆนะจ้านะครับนี่คือข้อความนะครับทุกคนที่ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะครับบนแพลตฟอร์มของตัวเองนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้านพ่อโจด้วยเนาะกับการที่จะออกเพลงใหม่เร็วๆนี้ครับ MV น่าดูมากครับทุกคนจากน้ำเพชรสตูดิโออีกเช่นเคยครับทุกคนเห็นบอกว่าเขาไปถ่ายริมทะเลด้วยนะครับไปถ่ายริมทะเลด้วยน่ารักมากแล้วก็ MV สวยมากครับทุกคนเนาะซึ่งอยากดูแล้วอยาก ติดตามแล้วจริงๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับเพลงนี้ครับซึ่งอิมได้มีโอกาสได้ฟังแล้วนะครับพ่อโจได้มีโอกาสส่งมาให้อิมฟังแล้วตั้งแต่เมื่อ2 วันที่ผ่านมานะครับเพราะมากครับทุกคนนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับอะไรนะครับพ่อโจร้องเอาไว้ได้ดีมากๆ feel เดียวกันกับจบแบบเท่ๆนะครับทุกคนคือแบบทำนองเนาะทำนองแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยไม่คล้ายแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อหาก็คือเกี่ยวกับ คุณพ่อนะครับคนที่สูญเสียคุณพ่อไปนั่นเองนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยนะกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันที่10นี้นะครับทุกคนมารอชมลูกสาวอุ๋งอิ๋งแสดง MV พ่อโจนะครับซึ่งก็ห่างหายไปจาก การแสดง MV เนี่ยสักพักหนึ่งเลยอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเนาะก็มารอติดตามกันลูกสาวก็คือน่ารักมากนะครับเนาะน่ารักมากจริงๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ เราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจครับที่ลูกสาวนะครับได้มีการแบบว่านะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาแบบแสดง MV กับพ่อโจเนี่ยแล้วไม่ได้แต่งหน้าเลยเชื่อว่าเขาน่าจะมีการ request นะครับ น่าจะมีการ request นั่นแหละนะครับทุกคนนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มด้วยเนาะทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งด้วยเนาะขอให้น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับน้องก็ยังน่ารักเหมือนเดิมครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมเหมือนเด็กนะครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเวลาไม่แต่งหน้าเหมือนเด็กคนหนึ่งจริงๆเวลาแต่งหน้าแล้วแบบโอ้โหทรงพลังแล้วก็เป็นเหมือนอีกคนหนึ่งเลยสำหรับลูกสาวนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงใครรอดันใครรอเชียร์บ้างนะครับสำหรับเพลงใหม่ของลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนในวันที่ 10 นี้นะครับทุกคน10 ตุลาคมครับทุกคน9 โมงเหมือนเดิมนะฤกษ์ของพ่อโจก็จะเป็นเวลานี้นะครับทุกคนก็มารอชม MV พร้อมๆกันนะครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ้มได้ นะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณาครับทุกคนแล้วเมื่อคืนนี้เหล่าบรรดาพระเอกนางเอกเนาะแต่เขาเจาะอุ๋งอิ๋งมากเลยนะถ้าไปดูดีๆนะครับเจาะแบบให้เห็นหน้าน้องชัดๆเลยนี่คือแบบ นะตัวดึงดูดเลยให้คนเข้ามาฟัง MV นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนนะครับ